สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้อาจารย์จะมาสอนวิธีที่ใช้ในการเขียนบทความนะครับ ในเว็บ glurgeek dot com นะครับ สิ่งแรกนะครับให้เราพิมพ์เข้าไปก่อนนะครับ ตรง ยู อาร์ แอล นะครับว่า ดับเบิลยู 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 ดอท glurgeek dot com นะครับ พอเราพิมพ์เข้าไปเสร็จแล้วนะครับ สิ่งสำคัญต่อมานะครับ เราจะเห็นหน้าตา interface เป็นหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะครับ ให้เราเริ่มทำการลงทะเบียนก่อนนะครับ วิธีการลงทะเบียนนะครับ ก็มีหลายวิธีนะครับ วิธีแรกก็คือลงทะเบียนผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับหรือหรือมีเดียต่างๆ ได้หมดเลยนะครับของโซเชียลต่างๆนะครับ หรือว่าจะ register นะครับ ใส่อีเมลก็ได้ครับ ได้ปกตินะครับ พอเราใส่ username กับอีเมลปุ๊บนะครับ ระบบก็จะส่ง password ไปให้เราในอีเมลนะครับ เราก็สามารถเอา password นั้นมาลงทะเบียนได้นะครับ หรือถ้าง่ายสุดนะครับ เราก็ลงผ่าน Facebook ง่ายสุดเลยนะครับ ในที่นี้อาจารย์ได้ทำการลงทะเบียนไปแล้วนะครับ เราก็จะพิมพ์ชื่อได้เลยนะครับ นะครับ ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว จะลงผ่านแบบไหนก็ได้นะ แต่ถ้าอาจารย์แนะนำคือถ้าลงผ่าน Facebook ก็จะง่ายที่สุดครับ แค่ใส่ username password ของ Facebook ก็ใช้งานได้แล้ว พอเราเข้ามานะครับ สังเกตเห็นว่าชื่อของเราด้านบนนะครับ ก็จะเป็นชื่อของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำนะครับ ให้เราไปที่ตรง glurgeek dot com นะครับ แล้วไปที่ dashboard นะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ พอเรากดไปที่ dashboard นะครับ สิ่งสำคัญต่อมาก็คือให้เราไปเริ่มทำการอัปเดตโปรไฟล์ของตัวเองก่อนครับ กดที่โปรไฟล์ พอกดที่โปรไฟล์เสร็จปุ๊บหน้านี้ก็คือหน้าประวัติของเราเอง หรือว่าประวัติของผู้แต่งนะครับ ที่จะใช้ในการเขียนบทความนะครับนะครับ ตรงนี้สีเราก็สามารถปรับได้ตามความชอบเลยนะครับ สิ่งสำคัญที่อาจารย์ต้องการให้เราทำนะครับ ก็คือปรับอันดับแรกคือตรงนี้นะครับ first name ให้ใส่เป็นชื่อจริงนะครับ ในตัวอย่างนี้อาจารย์ใส่เป็นชื่ออันนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าเวลานักศึกษาส่งงานนะครับ หรือว่าผู้แต่งต่างๆนะครับ ถ้าจะมาสมัครในอันนี้ใช่ไหมครับ ก็คือให้ใช้เป็นชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับ อันนี้เป็น first name ชื่อจริงนะครับ ตามด้วย last name นะครับ นามสกุลจริง ในที่นี้จะให้ใช้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ nickname จะเป็นชื่ออะไรก็ได้ครับ สิ่งสำคัญต่อมานะครับ ตรง display name publicly as นะครับ ก็คือจะโชว์สถานะของผู้แต่งเมื่อสมมติว่าเราเขียนบทความไปแล้วปุ๊บ ใต้ของบทความนะครับ จะมีรูปผู้แต่งอยู่ก็คือมีรายละเอียดของผู้แต่ง ซึ่งชื่อที่จะปรากฏให้ user เห็นนะครับ ก็คือจะเป็นชื่อตรงนี้นะครับ ดังนั้นให้เราไปปรับตรงนี้ครับ ให้เป็นชื่อจริง นามสกุลจริงให้หมดนะครับ ใช้เป็นชื่อจริงนามสกุลจริงเท่านั้นนะครับ ส่วนอีเมลนะครับ อีเมลแล้วก็ใช้อีเมลอะไรก็ได้นะครับ ใส่เพื่อจะเป็น contact ได้ หรือถ้ามีเว็บไซต์นะครับ หรือว่าจะมีเป็นอีเมล Facebook ยู อาร์ แอล ต่างๆ ได้หมดนะครับ Google นะครับ หรือว่าจะเป็น Instagram พวกนี้ครับ Twitter ก็สามารถใส่ได้ข้อมูลได้หมดเลยนะครับ ซึ่งนี่เป็นประวัติของเราเองนะครับ เวลา เวลาผู้อ่านเข้ามาดูนะครับ เห็นผู้แต่งก็สามารถที่จะ connect กับผู้แต่งได้ผ่านช่องทางต่างๆ เหล่านี้นะครับ สามารถใส่ได้ไม่จำกัดนะครับ ตามที่กำหนดไว้นะครับ สิ่งสำคัญต่อมาที่เราต้องอัปเดตให้อาจารย์นะครับ ก็คือในตรงที่เป็น biographical info นะครับ ก็คือใส่ข้อมูลประวัติของตัวเองนะครับ ในที่นี้อาจารย์ก็พิมพ์เป็นรายละเอียดของประวัติของตัวเองพอสังเขปนะครับ สิ่งสำคัญนี้เราอาจจะใส่ว่ากำลังศึกษาอยู่ในชั้นปีไหนก็ได้ครับ หรือว่าเป็นนักศึกษาอยู่คณะอะไรนะครับ ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็พยายามใส่ข้อมูลที่ที่เมื่อผู้อ่านอ่านแล้วนะครับ จะหลงไหลในตัวผู้แต่งนะครับผม ก็พยายามใส่งานอดิเรกเข้าไปหรือใส่ความชอบส่วนตัวของเราเข้าไปก็ได้ครับนะได้หมดเลยนะครับใน biography นะครับที่เราจะต้องแต่งก็คือใส่เป็นชื่อประวัติของเราเอง ถ้าเราล็อกอินผ่านโปรไฟล์ Facebook อยู่แล้วนะครับ ชื่อจะปรากฏรูปภาพจะจะจะปรากฏของ Facebook อยู่แล้วนะครับ แต่ที่อาจารย์ต้องการให้เราอัปเดตนะครับก็คือ เนื่องจากว่าในรูปของ Facebook ถ้าหรือว่ารูปอื่นๆ ถ้าบางคนเนี่ยเห็นหน้าไม่ชัดเจน อาจารย์ให้เราไปข้างล่างสุดนะครับ ตรง Avatar Image นะครับ ให้เราไปเลือก Choose Image นะครับ แล้วพยายามเลือกรูปที่เป็นหน้าตรง หรือหน้าที่เห็นหน้าตาเราชัดเจนมากที่สุดนะครับ เพราะเวลาอาจารย์ตรวจงานหรือว่าเวลาผู้อ่านมาดูเนี่ยจะได้ชื่นชมเรานะครับ จะได้เห็นว่ามีตัวตนจริงๆนะครับ ไม่ได้เป็นรูปการ์ตูนขึ้นมานะครับ ดังนั้นตรงนี้อาจารย์ก็นะครับกำหนดให้เราใส่เป็นรูปหน้าจริงเท่านั้นนะครับ จะแต่งให้หล่อสวยแบบไหนก็ได้หมดเลยนะครับ แต่ต้องเห็นครบหน้าจริงนะครับ พอเราเขียนข้อมูลเหล่านี้ครบหมดแล้วใช่ไหมครับ ของรูปโปรไฟล์อะไรทุกอย่าง ประวัติโปรไฟล์เสร็จแล้วให้เราไปทำการกดอัปเดตโปรไฟล์นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยของในเรื่องของหน้าประวัติของเรานะครับ สิ่งต่อมาที่เราจะต้องทำก็คือ เราจะต้องเริ่มทำการโพสต์แล้วครับ โพสต์บทความนะครับ ในงานแต่ละงานที่อาจารย์ให้เราลองทำดูนะครับ หรือว่าผู้แต่งต่างๆที่จะทำการเขียนเขียนบล็อกพวกนี้ครับ หรือเขียนบทความให้เราไปที่โพสต์นะครับ ไปที่โพสต์เสร็จเนื่องจากว่าอันเก่าของอาจารย์เนี่ยได้ทำการทดลองสร้างไปแล้วนะครับ ถ้าเราจะสร้างใหม่ให้เราไปที่ add new นะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ เสร็จปุ๊บ add new เสร็จปุ๊บก็จะเป็นหน้าตา interface ลักษณะประมาณแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นชื่อ title นะครับ เราก็สามารถตั้งชื่อ title ได้เลยนะครับ เป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ คือชื่อบทความนั่นเอง หัวข้อของบทความนั่นเองนะครับ ตาม assignment ที่อาจารย์กำหนดให้เราไปก็ที่ที่กำหนด assignment ไปใช่ไหมครับ ในแต่ละหัวข้อเราสามารถปรับชื่อบทความให้เป็นอะไรก็ได้ครับ ที่เมื่อแชร์ลงผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วเนี่ยครับ จะทำให้คนติดตามเรามากขึ้นนั่นเองนะครับ หรือว่าเป็นที่สนใจดังนั้นภาษาที่ใช้จะเป็นภาษาทางการหรือไม่ทางการก็ได้นะครับ แต่ต้องถูกกฎหมายนะครับ สมมติว่าอาจารย์ก็ใส่อันแรกเป็นแบบแนะนำก็ได้ครับ แนะนำวิธีการเขียนนะครับ บทความใน glurgeek dot com อ่าโอเคอาจารย์ใส่อย่างนี้นะครับ สมมติอาจารย์ใส่เสร็จสิ่งต่อมาก็ตรงนี้ครับนะครับ permalink ตรงนี้ครับ edit เนี่ยเราสามารถใส่เป็น ยู อาร์ แอล อะไรก็ได้นะครับ ให้สื่อความหมาย สมมุติว่านี้เป็นภาษาไทยใช่ไหมอาจารย์จะเปลี่ยนให้เป็นภาษาอังกฤษเพื่อให้เข้าใจง่ายนะครับจากนั้น ยู อาร์ แอล มันจะเริ่มจากตรงนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเราอยู่ในโซนแรกก็อาจจะปรับนะครับให้เป็น ก็จะแต่งเป็นสมมติว่าเป็น welcome ก็ได้ครับ welcome glurgeek ก็ได้ครับ welcome glurgeek สมมติว่าอาจารย์ใส่อย่างนี้อันนี้คือเราสามารถปรับแต่งอะไรก็ได้นะครับ สมมติอาจารย์ใส่แบบนี้ก็จะทำให้ ยู อาร์ แอล เราจำง่ายขึ้นนะครับ สิ่งสำคัญต่อมานะครับ เราก็ใส่ข้อมูลได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็คือจะพิมพ์รายละเอียดอะไรก็ได้นะครับนะครับ เช่นวันนี้จะมานะครับ เช่นวันนี้จะมาบอกวิธีการเขียนบทความนะครับ จะใส่ภาษาอะไรก็ได้ครับ ในเว็บไซต์นะครับนะครับ ในเว็บไซต์ glurgeek dot com อ่าผมจะใส่อย่างนี้นะครับ เสร็จเราสามารถแนบรูปภาพได้นะครับ ไปที่ add media อันนี้จะเป็นรูปภาพเดิมที่มีอยู่แล้วนะครับ สมมติอาจารย์จะไปอัปโหลดข้อมูลใหม่เราไปที่อัปโหลดไฟล์นะครับ แล้วเลือกไปที่ select file แล้วไปหารูปในไหนก็ได้ครับ สมมติว่าอาจารย์เลือกรูปคืออาจารย์อาจจะเอารูปนี้นะครับ สมมติอาจารย์เลือกรูปนี้เราก็กด open นะครับ ดังนั้นรูปนี้ก็จะปรากฏเข้ามาในตัว Media Library ของเรานะครับ นะครับ เราก็กด insert ได้เลย พอกด insert เนี่ยครับ เราก็สามารถย่อหรือขยายรูป interface ของเราได้นะครับ แล้วก็จะให้อยู่เป็นกลางขวาซ้ายได้หมดเลยนะครับ มี hyperlink ด้วยครับ เมื่อกดคลิกเข้าไปจะให้ลิงก์ไปที่ ยู อาร์ แอล อะไรนะครับ เราสามารถอัปเดตข้อมูลได้เหมือนการเขียนเว็บไซต์ทั่วไปนะครับ สมมติว่าอาจารย์ใส่รูปใส่อะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ก็ เราก็สามารถพิมพ์ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ พิมพ์เป็นบทความไปเลยเลยไปเลยได้หมดเลยนะครับ นะครับ เช่นอาจารย์ก็จะพิมพ์ว่า รายละเอียดนะครับ รายละเอียดของ glurgeek dot com นะครับ สร้างขึ้นมาเพื่อ สนับสร้างขึ้นมาเพื่อส่งเสริม ให้ ผู้ที่สนใจ มาร่วมกันนะครับ ร่วมกันนำเสนอ ความรู้สร้างสรรค์ ที่จะทำให้ เกิด การเปลี่ยนแปลง ในทางที่ดีขึ้น สำหรับสังคมนะครับ สมมติอาจารย์เขียนอันนี้ ซึ่งเราสามารถเขียนได้ยาวๆนะครับ จะ add media คือ add รูปภาพอะไรมาอีกก็ได้หมดเลยนะครับ สมมติอาจารย์ยกตัวอย่างคืออาจารย์เขียนทุกอย่างเสร็จแล้วใช่ไหมครับ สิ่งต่อมานะครับ สิ่งที่เรามาเนี่ยให้เรา ติ๊ก category ก่อนนะครับ ก็คือสมมติว่านี้อยู่ในหมวดของวิชาใดวิชาหนึ่ง สมมติว่าเป็นวิชา Software Engineering เราก็ต้องติ๊กไปที่ Education นะครับ แล้วก็ไปที่ Software Engineering หรือถ้าเป็นวิชา Computer Programming เราก็ติ๊กที่ Education แล้วก็ติ๊กที่ Computer Programming นะครับ คือจะเป็น category เวลาเรามีหลาย ๆ บทความนะครับ แล้วเราเรียงกันเนี่ย เวลาอาจารย์ซอสปุ๊บ หรืออาจารย์กดเข้าไปดูตรวจงานจะได้ตรวจได้ นะครับ ดังนั้นถ้าสมมติเป็นกรณี Software Engineering ก็กดได้เลยนะครับ หรือถ้าเป็น Computer Programming ก็เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งโอเคนะครับ สมมติอาจารย์เลือกเสร็จปุ๊บ สิ่งสำคัญตรงนี้ก็สำคัญนะครับ ถ้า ตามคีย์รหัสที่อาจารย์แท็กไว้ให้นะครับ ว่าในแต่ละวิชานะครับ หรือแต่ละบทความเนี่ยแต่ละคนที่เขียนเนี่ยจะต้องแท็กอะไรเพื่อเวลาอาจารย์ตรวจเนี่ยอาจารย์จะกดคลิกแท็กนะครับเราจะโชว์ผลงานทั้งหมดนะครับ ที่เกี่ยวกับรายวิชานั้นๆ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเป็นวิชา Software Engineering นะครับ ให้เราใช้รหัสโค้ด ที่อาจารย์จะกำหนดให้แล้วนะครับ สมมติว่าให้กำหนดกำหนดรหัสโค้ดเป็น เอส อี ครับ ย่อมาจาก Software Engineering นะครับ ห้าแปด คือปีการศึกษาใช่ไหมครับ เอ เอส คือ Assignment หนึ่ง ก็คือ Assignment หนึ่ง เสร็จปุ๊บ สมมติอาจารย์กำหนดโค้ดนี้ให้เรากด add นะครับ add เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ให้เราพิมพ์ชื่อวิชาด้วยครับ ในการแท็กนี้คือเราจะแท็กชื่อ อะไรก็ได้นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับบทความนะครับ เพื่อว่าเวลาไป search ใน google dot com เนี่ย ก็จะทำให้เราเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้หาเจอได้ด้วยในบทความเรานะครับ ดังนั้นเวลาเราเขียนเนี่ยบทความควรจะมีการแท็ก ดังนั้นในการแท็กพยายามแท็กข้อมูลหรือเนื้อหาที่มีประโยชน์นะครับ ที่เมื่อจัด ranking แล้วในกรณี search หา Facebook จะได้เห็น บทความที่เราเขียนมากขึ้นเท่านั้นเองนะครับ แต่นี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ให้เราใส่แท็กอาจารย์ให้เรียบร้อยนะครับ เวลาอาจารย์ตรวจงานตาม assignment อาจารย์ก็กดแค่แท็กเท่านั้น ดังนั้นถ้าใคร ใส่แท็กไม่ถูกต้องหรือว่าไม่ได้ใส่เนี่ยอาจจะไม่มีคะแนนนะครับ ในงาน assignment นั้นๆนะครับ นะครับ หรือว่าจะเป็นวิชา Computer Programming ก็จะเป็น ซี พี ห้าแปด เอ เอส หนึ่ง นะครับ พวกนี้ ถ้าเป็น assignment สอง สาม สี่ ก็ adapt ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ปรับไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ โอเค นี่จะยกตัวอย่างของวิชา Software Engineering นะครับ สิ่งสำคัญต่อมานะครับ ถ้าเราต้องการตอนนี้ครับ ถ้าเราใส่ปุ๊บเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย เรายังไม่เห็นถูกต้องไหมครับ สิ่งที่ต้องการคือเราต้องการโชว์รูปที่เห็นอยู่ในเว็บไซต์แบบนี้นะครับ เราต้องทำการปรับข้อมูลก่อนคือ ให้เราไปเซตตรง set feature image ครับ set feature image คืออะไร ในการทำ set feature image นะครับ คือการโชว์รูปหน้า interface ของตรงนี้ออกมา โอเคนะครับ เวลากดเราจะได้กดได้ ดังนั้นที่อาจารย์แนะนำนะครับ ให้เราทำไซส์นะครับ อาจารย์แนะนำให้เราทำไซส์เป็น ประมาณนี้นะครับ ไซส์ของเซต เท่ากับอันนี้นะครับ ก็คือ เป็น set feature image นะครับ ดังนั้นก็คือความกว้าง ร้อยพันยี่สิบสี่พิกเซลนะครับ แล้วก็คูณหกร้อย คือความสูงหกร้อย นะครับ อาจจะบวกลบได้นิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้ fix ไว้ คืออาจารย์อยากให้ fix เป็น พันยี่สิบสี่คูณหกร้อย นะครับ ในทุกคนรูปที่ทำนะครับ พันยี่สิบสี่คูณหกร้อย สมมติว่าอาจารย์ติ๊กเรียบร้อยนะครับ พันยี่สิบสี่คูณหกร้อย หรือถ้าสมส่วนที่สุดนะครับ เราก็ใช้เป็น พันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด ก็ได้เหมือนกัน นะครับ พันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือ พันยี่สิบสี่คูณหกร้อย ก็ได้นะครับ โดยประมาณเป็นอย่างนี้อย่าทำใหญ่เกินไปนะครับ โอเค ดังนั้นอาจารย์เลือกเป็น พันยี่สิบสี่คูณหกร้อย หลังจากนั้นปุ๊บอาจารย์ก็กดตรงนี้เป็น set feature image นะครับ พออาจารย์กด set ตรงนี้ครับ เป็น feature image ปุ๊บ ข้อมูลของเรานะครับ ก็จะไปอยู่ในปรากฏหน้าแบบนี้แหละ นะครับ แต่เพื่อไม่ให้การการสับสนเดี๋ยวอาจารย์จะเปลี่ยนสามารถ remove ได้นะครับ อาจารย์จะเปลี่ยนเป็น Set Image ใหม่นะครับ Set Feature Image ใหม่เพื่อจะได้แตกต่างกันคือว่าอาจารย์ใช้รูปนี้รูปภูเขา นะครับ หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด มากสุดได้เท่านี้นะครับ นะครับได้ถึง หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณหกร้อย หรือ หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด ได้เลย นะครับห้ามห้ามทำแตกต่างจากนี้ เสร็จแล้วอาจารย์กด Set Feature Image นะครับรูปก็จะออกมานะครับรูปจะมาปรากฏตรงนี้ นะครับสิ่งสำคัญต่อมานะครับพอเราเซตอันนี้ในหน้าตาของที่จะโชว์ในเว็บไซต์แล้วเนี่ยสิ่งสำคัญกรณีที่เราต้องทำการทำการแชร์ใช่ไหมครับ ให้เราไปตรงอันนี้นะครับ เอส อี โอ นะครับให้เราเลือกตรงที่แชร์โซเชียลนะครับกดหนึ่งครั้งนะครับใส่ชดแชร์โซเชียล นะครับ กรณีนี้ถ้าเราแชร์ผ่าน Facebook นะครับ รูปที่ปรากฏในการแชร์นะครับกรณีสมมติว่าอาจารย์เขากดไปอันนี้นะครับในที่ แห่งหนึ่งที่อาจารย์เคยเขียนไว้แล้วนะครับพอเรากดเข้าไปปุ๊บ สิ่งสำคัญนะครับมันจะมีปุ่มที่กดแชร์ให้เรานะครับไม่ว่าจะเป็นด้านข้าง แบบนี้นะครับ ด้านข้างนะครับหรือว่า ด้านล่างสุดก็ได้ สิ่งสำคัญนะครับในโปรไฟล์ที่เราเขียนนะครับมันจะโชว์ออกมาตรงนี้ให้เราเลยนะครับ นะครับตั้งแต่รูปที่เราใช้นะครับชื่อจริงนามสกุลจริงแล้วก็ประวัติ biological นะครับ ที่จะมีโชว์ตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็การแท็กต่างๆจะแท็ก ได้หมดนะครับสามารถแท็กได้ไม่จำกัดนะครับ ดังนั้นที่อาจารย์บอกว่าในการทำการแชร์นะครับถ้าอาจารย์กดแชร์ตรงนี้ปุ๊บ รูปที่ขึ้นจากการแชร์นะครับก็คือรูปที่เราจะโชว์ตรงนี้ครับเราต้องทำการเซตเองโอเคนะครับเซตจากตรงนี้ได้นะครับวิธีการที่จะเซตให้โชว์นะครับถ้าเราไม่เซตเวลาแชร์ผ่าน Facebook จะไม่ขึ้นนะครับ ดังนั้นวิธีการนะครับก็ เราจะต้องไปตรง เอส อี โอ แล้วกดแชร์ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็มาเลือกที่ Facebook Image นะครับ Facebook Image นะครับเวลาเรา set size ของ Facebook Image นะครับก็ recommend ไว้นะครับเซตได้ที่ หนึ่งพันสองร้อยคูณหกร้อยยี่สิบแปด พิกเซล จะเป็นขนาดที่เหมาะสมที่สุดนะครับ สมมติว่าอาจารย์เซตอาจารย์ก็กดอัปเดตรูปภาพนะครับอาจารย์ก็เลือกรูปเดียวกันกับรูปรูปที่เราโชว์ในหน้าเว็บนะครับ ปึ๊บอาจารย์ก็เลือกรูปมาละถ้าดีคือควรจะเป็น หนึ่งพันสองร้อย นะครับคูณหกร้อยยี่สิบแปด พิกเซลจะทำให้สวยที่สุดนะครับ สมมติว่าอาจารย์เซตออกมานะครับหนึ่งรูป ซึ่งเป็นรูปเดียวกับรูปนี้เพื่อให้เกิดความเข้าใจง่ายนะครับ สิ่งสำคัญถ้าเราไม่มา add ตรง Facebook Image ตรงนี้ครับเวลาเรากดโชว์ผ่านโซเชียลมีเดียตรงนี้ครับ รูปจะไม่ขึ้นนะครับดังนั้นถ้าเราต้องการทำให้รูปขึ้นเนี่ยครับ เราต้องทำการ ปรับตรงนี้ก่อนโดยการอัปโหลด Image เข้ามาก่อนนะครับ พอเราเอาอัปโหลด Image เข้ามาเสร็จหมด ทุกอันแล้วนะครับ เราก็สามารถกด Public ได้เลย นะครับ หรือจะกด Preview ดูก่อนก็ได้ครับ เพื่อจะให้รู้ว่าบทความที่เราเขียนนะครับ หน้าตา interface เป็นแบบไหน นะครับก็นี้เป็นหน้าตา interface ที่อาจารย์เขียนมาทดลองเขียนมาเมื่อกี้ เราสามารถเขียนตรงนี้ก็จะมีชื่อของเรานะครับ ในที่นี้ให้เราใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ จากนั้นพอเราใส่เสร็จปุ๊บก็จะมีชื่อประวัติของโปรไฟล์เราที่เราได้เขียนไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ แล้วก็ข้อมูล ต่างๆนะครับ ที่เราจะได้ใส่ไว้นะครับ ไม่ว่าเราจะเล่นโซเชียลมีเดียที่ต้องการให้ ผู้อ่านติดตามเรามากขึ้นนะครับ ก็สามารถใส่ช่องทางการติดต่อสื่อสารได้นะครับ นะครับ สิ่งสำคัญต่อมานะครับ ก็ รูปในการแชร์จากเดิมกี้ใช่ไหมพออาจารย์กดในตรงที่เป็น Facebook อันนี้นะครับ ก็จะต้องมีเกิดการแชร์ขึ้นมานะครับ แต่ตอนนี้อาจารย์ยังไม่ได้กด Public นะครับ เนื่องจากว่าอาจารย์แค่ Preview เฉยดังนั้นอาจารย์จะกด Public ก่อน นะครับ สิ่งสำคัญถ้าเป็น นักศึกษาเข้ามาใหม่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ในการทำเนี่ยอาจารย์จะตั้งเซตเป็น contributor ไว้ก่อนนะครับ ดังนั้นพอเรากดตัวนี้ครับ จะเป็นปุ่มที่เรียกว่า submit for review นะครับ submit for review อาจารย์ก็จะมีคนกด public ให้นะครับ ก็จะสามารถออกไป ในโลกออนไลน์ได้แล้วนะครับ หรือในเว็บไซต์จริงได้แล้วนะครับ เพื่อเป็นการตรวจเช็ครอบสุดท้าย แต่พอเราชำนาญแล้วนะครับ ทุกคนก็จะเป็น author คือเป็นผู้แต่งหมดสามารถ public ได้ด้วยตัวเองแล้ว โอเคนะครับในที่นี้อาจารย์จะกด public ไปนะครับ ดังนั้นกด public นะครับ ก็คือบทความที่เราเขียนขึ้นนะครับ ก็จะโดนอัปโหลดเข้าอยู่ในหน้าเว็บไซต์ของ glur geek dot com แล้วนะครับ อันนี้เรียบร้อย จากนั้นอาจารย์ก็ไปหน้าเว็บไซต์ใหม่นะครับ โดยการกด Home นะครับ สังเกตอะไรไหมครับ สังเกตว่าอะไรนะครับ สังเกตว่าสิ่งที่เราเขียนทำเมื่อเมื่อตะกี้นะครับ ก็จะอัปโหลดเป็นโปรไฟล์ที่อาจารย์รูปทำโปรไฟล์รูปภาพที่เป็นภูเขาต่อมาแล้วก็เป็นข้อมูลต่างๆ ก็จะเริ่มอัปโหลดได้ นะครับ พออาจารย์กดเข้าไปปุ๊บ นะครับ พออาจารย์กดเข้าไปก็จะมีข้อมูลที่เราได้เขียนไว้นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการแท็กงานต่างๆ แบบนี้คือแท็กนะครับ พออาจารย์กดแท็กเข้าไปทั้งหมดนะครับ มันก็จะ summary ว่า แท็กอันนี้นะครับ ก็คือใครบ้างนะครับ อาจารย์ก็เวลาตรวจงานจะตรวจในนี้ได้หมดเลยโอเคนะครับ ดังนั้นแท็กสำคัญนะครับอาจารย์กำหนดในแต่ละสัปดาห์ นะครับ ดังนั้นสิ่งสำคัญต่อมานะครับ ที่เราจะต้อง ดูนะครับ ก็จะเป็น ในเรื่องของ การกดแชร์ไปแล้วต้องไหมเผื่ออาจารย์เข้าไปจริงนะครับ ตอนนี้ Public ไปแล้วนะครับ พอ Public ไปแล้วนะครับ ในการกดแชร์ปุ๊บอาจารย์กดแชร์นะครับ พอกดแชร์ปุ๊บรูปที่เราเซตไว้นะครับในใน Facebook เนี่ยก็จะขึ้นมาเรียบร้อยนะเราสามารถพิมพ์ข้อมูลโฆษณาอะไรก็ได้นะครับ ที่เกี่ยวกับทำให้ผู้อ่านเนี่ยสนใจที่จะอ่านในบล็อก หรือว่าในบทความของเรานั่นเองนะครับ ก็พิมพ์มากดโพสต์ได้เลยนะครับ นี่อาจารย์ยกเป็นตัวอย่าง ถ้าเราอัปโหลด Facebook Image ปุ๊บจะขึ้นเป็นรูปนี้นะครับ ถ้าเราไม่อัปโหลดมันจะไม่ขึ้นอะไรเลย นะครับนั้นทุกคนต้องทำการอัปโหลดก่อนนะครับ นะครับ วิธีการให้คะแนนของอาจารย์นะครับ อาจารย์จะให้คะแนนโดยดูจากเนื้อหาเป็นหลัก นะครับ สมมติว่าจากบล็อกนี้ที่อาจารย์ได้เขียนก่อนแล้ว มีวิวให้ดูด้วยนะครับว่ากี่คนดังนั้นเวลาอาจารย์พิจารณานะครับ ก็คือความถูกผิดของภาษาเป็นสิ่งสำคัญนะครับ แล้วก็ความสวยงามดังนั้นในการทำนะครับ เขียนบทความเนี่ยเราจะต้องทำการสร้างรูปด้วย นะครับ สร้างรูปให้สื่อถึงบทความมากที่สุด เพราะว่าถ้าไม่มีรูปมีแต่ตัวอักษรอย่างเดียวเราจินตนาการว่าผู้อ่านอาจจะไม่ชอบบทความที่เราเขียนก็ได้ เพราะว่ามองไม่เห็นภาพนะครับ บางคนก็ขี้เกียจอ่านหนังสือถูกต้องไหมครับ ดังนั้นถ้าเรามีรูปประกอบกับตัวอักษรนะครับ หรือตัวหนังสือเนี่ย จะทำให้ผู้อ่านมีเกิดความสนใจมากขึ้นนะครับ เนี่ยนะครับ เราก็สามารถใส่ข้อมูลรายละเอียดพิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ เหมือนพิมพ์ Word ปกติเลยนะครับ ง่ายมาก นะครับ สามารถใส่ข้อมูลนะครับ สามารถ add เป็น YouTube ก็ได้นะครับ ได้หมดเลยนะครับ add YouTube ก็คือไปที่ embed embed ได้เลยนะครับ แล้วก็เอา copy code มาแปะนั่นเองนะครับ สามารถพิมพ์ได้ปกติ นะครับ ที่เราจะต้อง ได้ใช้กันนะครับ อันนี้ นะครับอาจารย์ก็สาธิตวิธีการต่างๆนะครับ ที่เรา จะได้นำมาใช้ นะครับ ในกรณีที่ต้องเขียนบทความนะครับ แบบนี้ครับ คือก็สามารถเปิดดูได้หมดเลย โอเคครับ อันนี้เป็นก็เป็นลักษณะตัวอย่างหรือว่าเป็นใน demo นะครับ ที่จะต้องทำนะครับ โดยหลักการนะครับ เนื้อหาจริงทั้งหมดเนี่ยอาจารย์จะเก็บคะแนนเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กับความถูกต้อง นะครับ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือมาจากอะไรครับ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ย เนื่องจากพออาจารย์ตรวจที่ผ่านมาคืออาจารย์ตรวจงานคนเดียวถูกต้องไหมครับ ดังนั้นในปีปัจจุบันเนี่ยอาจารย์ต้องการให้คนในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยเข้ามาร่วมช่วยกันตรวจได้ ดังนั้นอาจารย์เลยทำการสร้างปุ่มแชร์ขึ้นมา ดังนั้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อาจารย์จะนับจากยอดการแชร์ นะครับ แล้วก็ยอดการวิวในบทความนั้นๆนะครับ ยอดการแชร์ ทั้งหมดรวมกันนะครับ แล้วก็ ยอดของการคอมเมนต์ด้วยนะครับ คอมเมนต์ในที่นี้นะครับ แต่อาจารย์ใช้วิธีการคอมเมนต์คืออาจารย์ใช้เป็น Facebook Comments นะ Facebook Comment นะครับ ดังนั้นคนที่จะทำการคอมเมนต์เนี่ยก็คือจะ assign ผ่านรหัสผ่านเอ่อเรียกว่าเป็นรหัสผู้ใช้นะครับ user นะครับ ได้เลยนะครับ ดังนั้นการนับคะแนนก็คือนับจากโซเชียลมีเดียทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยอดวิวนะครับ การกดไลค์ การกดแชร์นะครับต่างๆนะครับ พวกนี้ครับเราก็ให้คอมเมนต์หน่อยนะครับ ก่อนจะจบคอร์สนะครับ ได้เทอมหน้าเราได้ทำการปรับปรุงได้นะครับนะครับนี้เป็นลักษณะของเอ่อ Facebook Comment นั่นเอง ซึ่งปัจจุบันยังไม่มีใครมาคอมเมนต์นะครับ แล้วเราสามารถคอมเมนต์ได้นะครับ สิ่งสำคัญต่อมานะครับ ให้เราทำการทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ให้เราทำการกดไลค์ในเว็บไซต์ชื่อ glur geek dot com ก่อนนะครับ และอีกอันนึงนะครับ กดไลค์ที่ Aj. NesT the Series ด้วยนะครับนะครับดังนั้นชื่อผู้แต่งทั้งหมดจะมาอยู่ในคอลัมน์ขวาหมดนะครับ เมื่อเสร็จทุกคนแล้วจะเยอะมากๆนะครับ ที่จะได้กำหนดไว้ จากนั้นพอเราใส่ข้อมูลเสร็จไปเนี่ยครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งสำคัญคือเราก็เดี๋ยวไปตามส่งงานดังนั้นทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะพอเข้าใจคอนเซปต์หรือวิธีการทำนะครับ ก็สามารถเอาใช้งานได้เลยอ่าสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับนะครับ สมมติอาจารย์ไปหน้าที่เป็น edit สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งเนี่ยในการทำนะครับก็คือเราก็ควรจะมีความรู้ในเรื่องของภาษา เอช ที เอ็ม แอล อยู่บ้างนะครับ สมมติอาจารย์กดไปดูนะครับ ต้องการจะปรับแก้บทความเนี่ยนะครับ ต้องการจะปรับแก้บทความก็คือสามารถแก้ข้อมูลได้เลยโอเคไหมครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่เราจะนำมาใช้นะครับในการเขียนบทความนะครับ เพื่อจะทำการส่งงานนั่นเองนะครับนะครับ ดังนั้นที่อาจารย์ก็สรุปไปคือเป็นดังนี้นะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญเหมือนกันนะครับ กรณีเราเอาบทความมาจากที่อื่นนะครับ ทุกครั้งนะครับในการเขียนบล็อกหรือเขียนบทความเนี่ยครับ ท้ายบทความหรือก่อนบทความไม่ได้ครับ เราก็เขียนว่าข้อมูลนี้มีแหล่งที่มีที่มาจากใครหรือจากบริษัทอะไรก็ว่าไปนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นสำคัญนะครับ เพราะเป็นเรื่องลิขสิทธิ์ ดังนั้นใครนำข้อมูลหรือนำรูปที่ไม่ใช่ของตัวเองนะครับ จะต้องมีการเอ่อเขียนสำเนาเสมอนะครับนะครับ นี่เป็นจุดที่ต้องสำคัญเหมือนกันนะครับอ่าโอเคนะครับนี่เราก็น่าจะได้เข้าใจบ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ในกรณีที่ต้องเริ่มทำผมอย่างจริงจังนะครับ นะครับโอเคครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับของการใช้ชีวิตคู่นะครับที่ ในปัจจุบันก็เริ่มมีแต่งานนะครับ ที่เราช่วยกันทำเพื่อจะเลี้ยงลูกนั่นเองนะครับ อ่าโอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างในการเขียนนั่นเองนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยนะครับ เราสามารถสอบถามอาจารย์ได้ผ่านทาง Facebook Aj. NesT the Series นะครับ หรือสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมเว็บไซต์คลิปวิดีโอต่างๆ ที่ YouTube Agent Aj. NesT the Series เช่นเดียวกันนะครับ อ่าโอเคนะครับ เรียบร้อย